ผู้ไหนจะคว้ารางวัลขวัญใจมหาชน Nine Entertain Award 2023 M1 อิงฟ้าชาลอต M2 ฟิล์มแจม M3 ฟรีมเบกกี้ M4 เข้มมุกดา M5 ไมอาโป M6 ณเดชน์ยาย่า M7 นุกปาย M8 พีพีบิวกิน M9 แท่งแหม่ม M10 4 นุนิว ส่ง SMS มาที่หมายเลข 4689191 หรือโหวตผ่านเว็บไซต์ nineentertainawards.mcot.net ตั้งแต่วันนี้ถึง 24 พฤษภาคมนี้ ประกาศผลอย่างยิ่งใหญ่ Nine Entertain Award 2023 ถ่ายทอดจากศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย 25 พฤษภาคม 2566
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ NineEntertain Night Live นะคะ แป๋วเอง ภัทรวีบุญประเสริฐค่ะ เมื่อสักครู่ก็คือรางวัลขวัญใจมหาชนนะคะ คุณผู้ชมค่ะรักใครชอบใครเนี่ยโหวตกันเข้ามานะคะ จนถึงวันที่ 24 พฤษภาคมนี้ และเดี๋ยวเราจะประกาศผลกันในวันที่ 25 พฤษภาคมที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะคะ และนอกจากรางวัลขวัญใจมหาชนแล้วเนี่ย รางวัลผู้เข้าชิงอื่นๆ เราก็มีรายชื่อออกมาแล้วเหมือนกัน คุณผู้ชมเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะ ที่ Facebook ของ Nine Entertain ค่ะ โอเค เข้าข่าวแรกกัน คุณหนิงปณิตานะคะ เราจะมาอัปเดตสภาพจิตใจกันหน่อยนะคะ หลังจากที่ผ่านเรื่องราวเยอะเหลือเกิน ไหนจะเรื่องราวของเตียงหัก ไหนจะเรื่องการเตรียมเซ็นใบหย่ากับเงื่อนไขต่างๆด้วย
สภาพจิตใจค่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ หลังคุณแม่สุดสตรองหนิงปณิตาออกมาเปิดใจหมดเปลือก ยอมรับเต็มปากว่าชีวิตคู่กว่า 12 ปีกับสามีตีทะเบียน จินจรินถึงทางตัน เพราะมีสาวนอกวงการเข้ามาแทรกกลางเป็นมือที่ 3 จนต้องขอพึ่งกฎหมายเป็นตัวกลาง หาทางออกของเรื่องราวทั้งหมด จนทำให้ครอบครัวเพื่อนๆ รวมถึงแฟนคลับอดเป็นห่วงไม่ได้ ว่าเธอจะผ่านช่วงเวลาอันเลวร้ายและยากลำบากครั้งนี้ได้ยังไงค่ะ
มันก็เป็นเรื่องราวเรื่องนึงที่ผ่านไป เป็นเรื่องราวเรื่องนึงที่เป็นเรื่องของวันที่เป็นอดีตที่ผ่านไป อย่างที่บอกตลอดเวลาว่า มันจะมีวันพรุ่งนี้เสมอวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่เราก็ต้องเริ่มทำอะไรใหม่ในทุกๆเรื่องในทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ก็คิดแต่ว่าสิ่งที่มัน move on ไปข้างหน้าดีกว่า
รู้สึกไงบ้างแบบว่ากำลังใจมาทั่วทุกทางเลยนะ
ขอบคุณค่ะ เวลาพูดถึงประเด็นแบบกำลังใจมาทั่วทุกทางหรือเวลาพูดอะไรเงี้ย อันนี้น่าจะเป็นประเด็นเดียวที่ทำให้หนิงเซนซิทีฟที่หนิงรู้สึกว่าแบบมันอบอุ่นใจจังเลยอะไรเงี้ย อันนี้มันเป็นเรื่องที่ทำให้ ไม่ว่าจะอ่านข้อความไหนก็แล้วแต่คนที่รู้จักคนที่ไม่รู้จักเดินออกไปข้างนอกเจอคนทั้งรู้จักทั้งไม่รู้จักอะไรเงี้ยหนิงเห็นแววตาเขาหนิงเห็นพลังงานดีๆที่เขาส่งมาให้หนิงบอกว่าหนิงกราบขอบคุณนะคะและกำลังใจที่ดีที่สุดเลยคือกำลังใจของลูกสาวที่อยู่ข้างๆ
Move on แล้วแต่สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตอย่างลูกสาวน้องณิรินวัย 11 ปี ที่ก่อนหน้านี้ถูกเพื่อนๆในโรงเรียนเข้ามาถามถึงปัญหาของพ่อแม่ที่ตกเป็นข่าวบ้านแตก งานนี้คุณแม่หนิงขอตอบกลับผู้ปกครองข่าวเมาส์แบบนิ่งๆแบบนี้ค่ะ
เรื่องไปโรงเรียนก็เราก็ถามว่าเราห่วงไหมก่อนหน้านี้เราเองเราก็ห่วง แต่ว่าดูจากทรงแล้วแล้วก็ดูจากที่เอาว่าเพื่อนเพื่อนแม่เขาเรียกว่าไงกลุ่มผู้ปกครองที่สนิทกันจริงๆที่ไม่ใช่เป็นพวกผู้ปกครองขี้เมาต้องขอบอกแบบนี้ที่สนิทกันจริงๆก็ช่วยกันดูแลช่วยกัน support เติมเต็มทุกอย่างให้กับณิรินเราก็จะสอนเลยจากความเป็นจริงแล้วว่าณิรินในสังคมเราทุกคนน่ะมันก็จะมีคนที่อยากรู้เรื่องเราเพราะหวังดีกับเราจริงๆ หรือแค่อยากรู้เรื่องเราเพราะว่าแค่เอาเรื่องเราไปเมาส์ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำอะ เราทำอะไรที่ ดีแล้วเราไม่ต้องแคร์ใคร ไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนน่ะมาเข้าใจเราแล้วก็มารักเราแบบที่เราต้องการเพื่อนไม่ต้องมีเยอะเอาเพื่อนน้อยๆแต่เพื่อนที่มีคุณภาพดีกว่าอะไรเงี้ยก็คือสอนทุกอย่างจากความเป็นจริง
เรียกว่าณิรินก็ strong เหมือนกัน
ขอบคุณเขาแหละที่ ครึ่งหนึ่งอ่ะเขาเป็นเหมือนเรา
ส่วนภาพที่ชาวเน็ตต่างพากันแซวเมื่อสองคุณแม่หนิงและธัญญาธัญเรศอยู่ด้วยกันบ่อยๆจนหลายคนแอบหวั่นเพราะต่างฝ่ายต่างเคยผ่านเหตุการณ์ใกล้เคียงกันมาก่อนก็เท่านั้นเอง
ด้วยความที่แบบมันก็ไม่รู้คือโลกใบนี้มันไม่ใช่ความบังเอิญนะบ้านเราก็อยู่ติดกันเดินกันถึงอะไรอย่างเงี้ยแกก็จะคอยแบบเอ้ยสู้เอ้ยไม่เอาไม่อ่อนแอกินอะไรหรือยังทำอะไรไหมเอาอะไรไหมมันเหมือนเพื่อนบ้านที่ดูแลกัน เพื่อนบ้านที่ดูแลกันแล้วก็เป็นเพื่อนบ้านที่มีประสบการณ์ แบบดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องราวที่โมเมนต์น่ารักน่ารักที่ทำให้วันที่เราแย่ๆเราก็จะแบบได้กัลยาณมิตรที่ดี อีกคนนึงค่ะอย่างพี่เป๊กเวลาเห็นหนิงกับพี่ธัญญาอยู่ในบ้านด้วยกันก็จะแบบทำอะไรกันอะ <laughs> คู่นี้ทำอะไรกันอะไม่คือเราโตแล้วอะโตแล้วคือทำเรื่องที่มันเกิดขึ้นที่มันเป็นโอกาสอะให้กลายเป็นเรื่องดีๆ กับคนในสังคมอะสุดท้ายวันนึงที่เราล้มหายตายจากกันไปอะให้ชื่อมันจารึกเป็นเรื่องดีๆในสังคมดีกว่าจำเรื่องว่าพวกเราไปฟาดใครอะอันนี้น่าจะดีค่ะ
และเร็วๆนี้นะคะคุณแม่หนิงแอบว่าเตรียม tag team กับธัญญาผนึกกำลังพลเมียสาย strong ทำเรื่องราวดีๆส่วนจะเป็นอะไรรับรองมีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ
คู่สามีภรรยาแมนใบเตยนะคะกับคดี Forex3D ก็นอนคุกเป็นคืนแรกค่ะคุณผู้ชม ฝ่ายของแมนเนี่ยสภาพจิตใจก็ยังดูเข้มแข็งอยู่นะคะส่วนใบเตยก็จะดูเครียดหน่อย
หลังสิ้นสุดอิสรภาพต้องก้มหน้ารับโทษตามกฎหมาย ล่าสุดคู่สามีภรรยาดีเจแมนพัฒนพลและใบเตยสุธีวัน ผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกงแชร์ลูกโซ่ Forex3D ที่ถูกคุมตัวมาขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพและทัณฑสถานหญิงกลางตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นวานนี้ล่าสุดได้รับรายงานนะคะว่าคุณแม่ของลูกทุ่งนุ่งสั้นของสาวใบเตยมาขอเข้าเยี่ยมแต่ทางเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์แจ้งว่าไม่สามารถเยี่ยมได้เพราะผู้ต้องหาอยู่ในช่วงกักตัวตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ทำได้แค่ฝากเงินและฝากของใช้ไปให้เท่านั้นจะเปิดให้เข้าเยี่ยมได้หลังจากกักตัวครบ 14 วันค่ะเบื้องต้นจากการเปิดเผยของกรมราชทัณฑ์ได้รับรายงานว่าใบเตยมีอาการเครียดเล็กน้อยนอนไม่หลับและยังไม่รับประทานอาหารแต่ก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติตัวตามระเบียบของทัณฑสถานเป็นอย่างดีในขณะที่สามีดีเจแมนรับประทานอาหารได้นอนหลับพักผ่อนได้ไม่มีสภาวะความเครียดค่ะล่าสุดทีมข่าวโทรสอบถามทนายอมรกุศลทนายความส่วนตัวของใบเตยกล่าวว่าตอนนี้กำลังเตรียมหลักประกันและหลักฐานเพื่อยื่นประกันตัวอีกครั้งตามนัดศาลในวันที่ 10 กรกฎาคมเวลา 9 นาฬิกาพร้อมทำตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างเคร่งครัดซึ่งก็ได้มีการพูดคุยกับทางพ่อแม่ของใบเตยทั้งสองคนมีกำลังใจดีมากๆพร้อมที่จะช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้กับลูกๆถ้าหากเปิดให้เข้าเยี่ยมแล้วทางทนายจะเข้าไปเยี่ยมแล้วก็พูดคุยส่งกำลังใจให้กับทั้งสองคนอย่างแน่นอนค่ะ
และแป๋วก็พามาต่อกับพี่โก้ธีรศักดิ์นะคะ คนนี้แบบทนไม่ไหวละ บอกว่าเพื่อนบ้านเนี่ยแสดงพฤติกรรมแย่ๆใส่ ขนาดว่าต้องย้ายบ้านหนีกันเลยนะคะ
ใจแข็งต่อไปก็ไม่ช่วยอะไรแล้วล่ะค่ะพิธีกรมากความสามารถโก้ธีรศักดิ์ที่ใช้คำว่าอดทนมาไม่รู้กี่ครั้งกับพฤติกรรมเพื่อนบ้านที่หยาบคายจงใจปาของเสียและปัสสาวะเข้ามาในเขตบ้านของเจ้าตัวซึ่งหลังฟังคำแนะนำจากตำรวจที่แทบไม่มีหนทางแก้ไขปัญหาพิธีกรคนดังก็เลยตัดสินใจขอถอยเตรียมย้ายสมาชิกในครอบครัวออกจากบ้านหลังดังกล่าวในอีก2วันทันทีค่ะ
ก็บอกว่า ถึงขั้นไปศาลน่ะ ก็คือเป็นแค่ลหุโทษ คือปรับแค่500 บาท ต้องพยายามเก็บคลิปวิดีโอแต่ละครั้งเนี่ย แล้วก็ไปแจ้งความทุกครั้งเนี่ยเราก็เก็บแล้วเราก็แจ้ง ก็รวมกันให้ได้ประมาณ1 ล้านคลิปก็จะโดนปรับ500 ล้านบาทค่ะ ตอนนี้สุขภาพจิตของหลานเราอะอย่างเรามีหลาน2คนใช่ไหมคนโตย้ายมาอยู่กับเราแล้วอีกที่หนึ่งส่วนคนเล็กอะเขายังไม่ย้ายเพราะเขาอยู่ตรงนั้นประจำเราก็กำลังคิดว่า ถึงเวลาแล้วล่ะที่บางครั้งการเป็นผู้แพ้ก็ไม่ได้แบบแพ้สมชื่อ คือออกมาบ้างก็ยอมเขาไปเถอะเพราะถ้าเราอยู่เขาเราไม่รู้ว่าเขาจะทำร้ายเราเมื่อไหร่เนี่ยค่ะก็น่าจะวันสองวันเนี้ยเพราะว่ามันไม่ไหวมันอันตราย แล้วนั่งคิดว่า เราจะเคลี้ยงอะไรที่มันสะใจกว่าฉี่เราคิดหลายอย่างมาก แต่พอมาตกผลึกความคิดอะไรอย่างเงี้ยทุกๆคนก็เลยบอกว่ามันแบบ มันเหมือนกับเวรต้องระงับด้วยกันไม่จองเวรอะ
ส่วนบ้านหลังนี้จะประกาศขายหรือไม่ก็คงร้อยเป็นเรื่องของอนาคตแม้บ้านเจ้าปัญหาจะมีข่าวออกมาเยอะแต่ก็แอบหวังว่าจะขายได้เนื่องจากอยู่ในทำเลดีกลางเมืองเหมาะสำหรับธุรกิจค้าขายแต่ถ้าขายไม่ได้เจ้าตัวก็ทำใจไว้แล้วค่ะ
คุณผู้ชมคะเราก็เปิดโผรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัล Nine Entertain กันมาก็ทุกสาขาแล้วนะคะ แต่ในวันนี้ค่ะเราจะมาเปิดเผยรายชื่อของผู้ที่มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลนักแสดงหญิงแห่งปีประจำปีนี้กันนะคะ
นักแสดงหญิงแห่งปี อาภาสิรินิติพล
ฉันไม่เชื่อ ว่านี่จะเป็นพินัยกรรมท่าน
รวบรวมความทรงจำความรัก ที่มีกับทุกคนไว้อีกครั้งหนึ่งฉันอยากให้ความทรงจำครั้งสุดท้ายของฉันกับทุกคน มีแต่ความสุข
สวงสุดาลาวัลย์ประเสริฐ
คิดถึงเกียรติ คิดถึงศักดิ์ศรีของตัวเองละมั้ง เลยแกไม่สุดตัว บริเวณคือสุสานของฉัน
ใหม่เจริญปุระ
จะทำ มันทำลายพวกเราตั้งเท่าไหร่มันทำลายแม่หนิง ชีวิตกูที่ต้องมาเป็นแบบนี้ เพราะพวกมึง จะโกนมัน
อุรัสยาสเปอร์บัน
เขาก็แค่เอาความจริงมาแทงใจขิม ต่อให้มันเจ็บแต่ยังไงมันก็คือความจริงไงคะ
ฉันว่าเราต่างคนต่างอยู่ดีกว่า คิมเชื่อว่ามันไม่ได้มีแค่นี้หรอก ยังต้องมีเรื่องที่เจ็บกว่านี้รอเราอยู่
พิมชนกลือวิเศษไพบูลย์
ใช้กำลัง เป็นวิธีของเดรัจฉาน งามไม่ทำหรอกค่ะ ได้ งามจะไป งามจะหาเมียดีๆให้พี่เอง
อย่าคิดจะยัดเยียดใครให้พี่ เพราะถ้าพี่ไม่ชอบพี่ก็จะบอกว่าไม่ชอบ
แต่ฉันได้สูตรเด็ดมาแล้ว ฉันจะหัดทำนะ
หนึ่งในผู้เข้าชิงนักแสดงหญิงแห่งปีนะคะน้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนก พอรู้ว่าตัวเองมีชื่อเข้าชิงนะคะ น้องตื่นเต้นมากฟังเสียงน้องกัน
รู้สึกตื่นเต้นเนาะดีใจก็ขอบคุณนะคะที่มองเห็นผลงานของใบค่ะ ขอบคุณคณะกรรมการทุกคนเลยนะคะ คือจริง ๆ ก็มันอาจจะไม่ใช่เพราะเฟิร์นคนเดียวเนาะถ้าพัฒนาตัวละครมันก็มีมาตั้งแต่ตัวบท acting coach แล้วก็ผู้กำกับหลาย ๆ ท่านนักแสดงทุกคนที่ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยก็แค่คณะกรรมการมองเห็น แล้วก็มีชื่อได้เข้าชิงแค่นี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณมาก ๆ แล้วค่ะ
และใครจะได้รับรางวัลนี้ไปเราก็จะมาลุ้นกันในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้นะคะ นอกจากรางวัลนี้แล้วนะคุณผู้ชมก็ยังมีอีกรางวัลหนึ่งก็คือ รางวัลศิลปินเดี่ยวแห่งปีค่ะ แล้วรายชื่อแต่ละคนนี้นะคะ โอ้โห ไม่รู้เลยว่าคุณจะเลือกใครดีนะคะ วันนี้ค่ะเรามีความรู้สึกของผู้เข้าชิงนะคะ คุณโจอี้กับน้องนนทนนท์มาเปิดเผยความรู้สึกเราค่ะ เชิญค่ะ
เดินทางมาร่วมงานประกาศรางวัล Nine Entertain Award หลายครั้ง แต่ว่าปีนี้นักร้องหนุ่มเสียงดีนนท์ธนนท์ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลศิลปินเดี่ยวแห่งปี ซึ่งเจ้าตัวก็ภาคภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างมาก ที่มีคนเห็นคุณค่าในทุกๆผลงานที่ทำ แม้ปลายทางจะไม่ได้รางวัลก็ไม่เป็นไร แค่มีชื่อติดโผก็นับว่าเป็นกำลังใจชั้นดี ให้นักร้องตัวเล็กๆคนนี้ มีแรงจับไมค์ร้องเพลงมอบความสุขแก่ผู้ฟังต่อไปแล้วล่ะค่ะ
เป็นเกียรติมาก แค่ชื่อรางวัลก็ดูยิ่งใหญ่มากแล้วอะศิลปินเดี่ยวแห่งปีเลยนะครับกับ Nine Entertain Award ก็จริงๆถือว่าเป็นเวทีอันทรงคุณค่าเลยตั้งแต่ในช่วงแรกๆที่นนท์ได้เริ่มเข้าวงการบันเทิงมาอะไรเงี้ยแล้วก็ได้มีโอกาสเคยไปร่วมงานด้วย ก็ยิ่งดีใจมากในครั้งนี้ที่ตัวชิ้นงานเราถูกมองเห็นนะแค่นั้นก็เป็นสุขมากแล้วก็ขอบคุณทาง Nine Entertain มากๆเลยนะครับในยุคปัจจุบันนี้นักร้องมาถี่กว่าเพลงอีก อะไรอย่างเงี้ยตัวนนท์ก็ยิ่งรู้สึกแบบดีใจเป็นเกียรติอะครับแค่ถูกมองเห็นในหลากหลายพันคนอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกดีใจ
อีกหนึ่งคนที่มีชื่อเข้าชิงรางวัลเดียวกันโจอี้ภูวศิษฐ์ทันทีที่ทราบว่าถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลศิลปินเดี่ยวแห่งปีก็รู้สึกดีใจ เพราะกว่าจะมาถึงจุดนี้โจอี้ต้องผ่านอะไรมามากมาย ทั้งยังออกปากยอมรับนะคะว่าเพลงณหน้าทองที่มีชื่อเข้าชิงรางวัลเพลงแห่งปีบนเวที Nine Entertain Award 2023 ก็ถือเป็นเพลงพลิกชีวิตที่ทำให้ตนมีคนรักและก็ต่อยอดจนประสบความสำเร็จเป็นโจอี้อย่างทุกวันนี้ค่ะ
ผมก็ดีใจครับ คือตั้งแต่เกิดมาไม่ค่อยได้มีชื่อได้เข้าชิงอะไรหรอกครับพี่ ผมเป็นคนแบบสุดท้ายหางแถวตลอด พอมาในทำงานในอาชีพสายดนตรีแล้วก็เป็นศิลปินมันก็เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันนำพาให้มาเจอผู้คนที่ดี แล้วก็ทำให้วันนี้มันเกิดขึ้นเพลงหน้าหน้าทองมันเหมือนก็พลิกชีวิตผมเหมือนกันนะก็จนตอนนี้มันพอหน้าหน้าทองมันมาเพลงอื่นมันก็มาด้วยอะไรแบบนี้ครับถ้าได้ก็ดีใจครับก็ปลื้มใจถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าผมคิดว่าแค่ชื่อเข้าชิงนี้ก็เป็นเกียรติของผมมากแล้ว
ใครจะเป็นผู้คว้ารางวัลอันทรงเกียรติติดตามได้ในงานประกาศผลรางวัล Nine Entertain Award 2023 จัดขึ้นวันพฤหัสบดีที่ 25 พฤษภาคม ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ
คุณผู้ชมคะเอสกันตพงศ์วูบหมดสติกลางงานอีเวนต์ของช่องค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่ในมือแพทย์แล้วนะคะ รอดูอาการวันต่อวัน คุณหมอบอกว่ายังระบุสาเหตุไม่ได้ และล่าสุดนะคะ ทีมงาน NineEntertain ของเราก็ติดต่อไปที่ผู้จัดการส่วนตัวค่ะ ทางผู้จัดการส่วนตัวก็คุยกับเราได้นิดนึงด้วยน้ำเสียงสั่นเครืออย่างที่สังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ บอกว่ายังไม่สัมภาษณ์ยังไม่สะดวกที่จะให้การสัมภาษณ์อะไรตอนนี้ แล้วก็ขอตัวไปคุยกับผู้ใหญ่ก่อนที่จะวางสายไป ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ทางผู้จัดการส่วนตัวก็ได้ให้ข้อมูลกับทาง TNN นะคะว่าใช่คุณเอสเนี่ยเขาหมดสติกลางงานจริงๆแหละ โดยปกติแล้วเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลยนะคะ แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยจะมีเรียกว่าทำงานหนักมากเลย โดยเฉพาะเขาจะเดินสายสัมภาษณ์เป็นพิธีกรของงานเลือกตั้งเนี่ยเยอะมากนะคะ อย่างไรก็ตามงานเหล่านี้ก็ต้องมีการยกเลิกกันไปก่อนแหละนะแล้วส่วนทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็เป็นห่วงค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาติดตามข่าวบันเทิงกันได้ใหม่นะคะ วันนี้เวลาหมดแล้ว ราตรีสวัสดิ์ค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ